สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีวันที่แบบว่าอากาศร้อนมากๆเลย แต่ว่าอย่าใจร้อนกันนะคะ คุณผู้ฟังที่รัก วันนี้นะคะ ตื่นมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชื่นใจ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าฟังก่อนนอนฟังตอนทานข้าวโอ้ดีจังเลยค่ะ มีใครแบบว่าแอบฟังตอนอาบน้ำหรือเปล่า อยากรู้จังเลยมีหรือเปล่านะ วันนี้นะคะมี topic ดีๆ ละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันคือคำสารภาพจากเขาถึงคุณคือเรื่องอะไร เรามาดูซิใครอยากสารภาพเรื่องไหนกับคุณ เรามาดูว่ามีใครอยากสารภาพสิ่งไหนกับคุณผู้ฟังบ้างนะคะ สุ่มนะคะใช้พลังงานจากไพ่ทาโร่สำรับสีแดง จากน้องกุ้งสุดสวยที่ซื้อให้พี่เปิ้ลนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใบแรกเลยค่ะ The Emperor ค่ะ ใบแรกออกมาก็ป๋าสปอร์ตใจดีเลย คำสารภาพจากเขาถึงคุณตอนนี้มีคนเกิดราศีเมษอยากสารภาพว่าป๋าเก็บหนูไว้ในหัวใจไม่ไหวแล้ว อยากได้หนูมาครอบครองจริงๆ คำสารภาพจากผู้ชายราศีเมษคือสิ่งไหนที่เคยแบบว่าอึม อึมพนำอมพันพันงำหรือไม่พูดเนี่ย ตอนนี้เขาอยากพูดมากเลยค่ะ เขาอยากบอกว่าสุดที่รัก อย่าโกรธ อย่างงอน อย่างงอแงเลยนะ ที่พี่ไม่ได้บอกรักเอื้อนเอ่ยสบถถ้อยคำใดๆออกมาให้น้องรู้ว่ารักน้องอย่างนั้นอย่างเงี้ย ตอนนี้พี่ความรักที่มีต่อน้องมันจุกอกแล้วนะคะ มันอิ่มล้นมันสุขล้นแล้ว เขาอยากสารภาพว่าชอบคุณรักคุณหวงคุณหึงคุณแล้วก็อยากได้คุณเป็นที่สุดเลยนะคะ พลังงานใบแรกป๋าสปอร์ตใจดีคุณลุงคุณปู่คุณตา ใครก็ได้ที่อายุมากกว่าคุณสี่ปีบวกบวกบวกราศีเมษราศีเมษเกิดเดือนเมษาได้อยากสารภาพว่ารักหนักอก มันเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน เขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่อยากเก็บแล้ว เขาไม่อยากเก็บคุณไว้ซอกหรือซอกลึกตรงนี้อยู่แล้ว อีกแล้ว เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ นี่คือคำสารภาพจากผู้ชายราศีเมษส่งตรงถึงคุณตอนนี้นะคะ ใบต่อไปนะคะ ดูซิคำสารภาพจากใคร เขาอยากบอกอะไรคุณตอนนี้ถ้าหากบอกกับคุณได้สิบเหรียญเรามาอยู่บ้านเดียวกันไหมอะเราอยากรวบรัดรวบตึงมัดกายมัดใจชัดเจนกับเธอตอนนี้เรามีทุกสิ่งอย่างแล้ว เราเป็นระดับ The Emperor แล้วนะ ราศีเมษราศีตุลพลังงานของคนคนนี้นะคะ รักคุณรักจริงหวังแต่งอยากเจออยากได้ อยากครอบครองอยากประเคนให้ผู้ชายสายเปย์มาแล้วนะ ผู้ชายสายเปย์ตัวจริงถึงจะมีไม่ถึงล้านแต่ว่าสินสอดเอาไปเลยเก้าแสนอะไรเงี้ย อย่าไปสนใจคำพูดคนอื่นเลยสนใจแค่สิ่งที่พี่มีก็พอ นี่คือพลังงานของคนราศีตุลราศีเมษอยากสารภาพว่ารักจริงๆเลยค่ะ เลขสิบเลขสี่นะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันศุกร์พฤหัสจันทร์อังคารได้นะคะ เขารักคุณชื่นชมคุณแล้วก็อยากบอกว่าตอนนี้ พี่มีทุกสิ่งอย่างแล้วหน้าที่การงานการเงินเหลือแค่น้องอะอยากจะมามีส่วนร่วมในชีวิตพี่หรือเปล่านะคะ ฟินจังเลยอะ ไปต่อนะคะกับพลังงานสุ่มจากไพ่นะคะคำสารภาพจากเขาถึงคุณดูสิสิบเหรียญสามเหรียญคุณคือความสุขของป๋าคนนี้คุณรู้ไหมคุณคือความสุขของป๋าสปอร์ตใจดีสิบสาม สิบสี่คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่สิบสาม สิบสี่หรือว่าสี่บวกสามเป็นเจ็ดอาจจะมีราศีกรกฎราศีมีนได้นะคะคำสารภาพจากเขาถึงคุณผู้ฟังก็คืออยากให้คุณรู้ว่าคุณคือความสุขในชีวิตในแต่ละวันของเขาที่ตื่นขึ้นมานะเห็นหน้าคุณแล้วก็ชื่นใจอิ่มล้นในหัวใจแล้วก็อยากตะโกนก้องฟ้าบอกให้ผู้คนรอบข้างรู้ไปหมดเลยเนี่ยว่าคนนี้คือคนที่ใช่คนนี้ว่าคือคนที่เลือกป๋าเลือกหนูแล้วอะตอนนี้ป๋าอาจจะแบบว่าอืมอาจจะไม่ใช่สเปคหนูเพราะว่าป๋าอาจจะแก่เกินไปแต่ไม่เป็นไรหรอกคบกับหนูหนูเด็กอะเดี๋ยวป๋าก็เด็กตามหนูนะคะพลังงานคือมีคนผู้ใหญ่จิตใจดีสายเปย์รวยด้วยอยาก support อยากดูแลคุณคุณอาจจะเกิดธาตุน้ำราศีกรกฎราศีมีนได้นะคะเลขสามเลขเจ็ด เลขเอ่อสี่นะคะแล้วก็มีเลขสิบนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีไก่ปีหมาปีลิงปีงูปีกระต่ายปีหนูปีเสือได้นะคะ ไปต่อนะคะดูซิคำสารภาพจากใครส่งตรงถึงคุณตอนนี้เลยนอกจากอยากได้อยากได้อยากจริงจังชัดเจนอยากครอบครองแล้วอยากอะไรอีกคะเขาอยากอะไรกับคุณอีกคะ ใบนี้ไม่มีนะคะเปลี่ยนนะคะเป็นใบหน้าปกค่ะใบต่อไปนะคะคำสารภาพจากเขาถึงคุณคือสิบดาบรักหนักอกมากเลยเก็บเอาไว้ไม่ไหวถ้าหากว่าหนูจะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนแปลงไปไปคบกับคนอื่นก็ยังเป็นราศีตุลเมื่อสักครู่ราศีตุลสิบกับสิบเป็นยี่สิบคุณอาจจะเกิดวันที่สิบวันที่ยี่สิบวันที่สิบสามวันที่สิบสี่วันที่สิบเจ็ดได้นะคะความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีต่อคุณน่ะขาดเธอขาดใจอ่ะขาดเงินขาดอะไรพี่หาใหม่ได้แต่ถ้าขาดแก้วตายาใจอ่ะทำใจไม่ได้เลยนะอย่าทิ้งกันนะไม่โอเคนะถ้าหากว่าหนูสนคนที่มีตังแต่ว่าแน่นกว่าพี่หนุ่มกว่าพี่พี่เจ็บปวดนะนี่คือคำสารภาพของของเขาถึงคุณนะคะถ้าหากว่าคุณจะทิ้งกันไปเพียงเพราะเขาอายุมากกว่าคนหลายคนที่มาดีลมาจีบคุณเจ็บปวดนะปวดหัวใจที่สุดเลยนะไม่เอานะนะคะคุณผู้ฟัง ไปต่อนะคะคำสารภาพจากเขาถึงคุณตอนนี้คือเรื่องอะไรเรามาส่องเบิ่งพลังงานจากไพ่ใกล้ๆนะคะ Page of Pentacles บางคนนะคะตัวคุณเองอาจจะเด็กมากสำหรับเขาแต่ว่าคุณก็แบบว่าเด็กก็ต้องคบกับเด็กไหมนางฟ้าอายุเยอะเขาก็ไม่เข้าใจเราพลังงานเด็กน้อยตาต่อนยอนขี้อ้อนออดอ้อนของคุณเนี่ยมันทำให้เขาเข้าใจเขาอยากเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณแล้วก็ทำให้เขารู้ว่ามีเด็ก กินเด็กเป็นอมตะป่าก็เลยอยากกินหนูไงจ๊ะจะได้เป็นอมตะตลอดไป คุณกับเขาเนี่ยนะแบบสินเสมอกันด้วยนะถึงอายุจะต่างกันแต่ว่าความน่ารักความเจ้าเล่ห์ขี้ดื้อของคุณนะมันเอาใจเขาอยู่หมัดเลยนะคะอยู่หมัดเลยเขาอยากเป็นลูกไก่ในกำมืออยากเป็นเหรียญในกำมือของคุณคุณเป็นเด็กถือเหรียญใช่ไหมส่วนเขามีสิบเหรียญนะเอาไปเลยเอาไปถือเล่นๆเลยจ้ะเดี๋ยวป๋าโอนให้โอนไวนะคะพลังงานดีงามมากใครเดียวกับราศีเมษราศีตุลราศีมีนราศีกรกฎดีใจด้วยนะคะคุณเจอป๋าตัวจริงป๋าสายเปย์ใบต่อไปนะคะโอ้โห The World คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลราศีเมษชาวทางไกลชาวต่างชาติราศีมีนกรกฎ The World ก็ยังเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกพลังงานของคนคนนี้หากแม้ว่าเขาอายุมากกว่าคุณนะเขาแบบ บอกเลยอะว่าเขาแบบภูมิใจมากๆที่รู้จักคุณหากแม้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติสวีเดนเดนมาร์กออสเตรเลียอเมริกาหรือว่าต่างประเทศใดๆก็แล้วแต่เขาอยากบอกเลยหากแม้ว่าคุณเป็นคนไทยนะคะเขาชื่นชมปลื้มแล้วก็แบบว่ารู้สึกดีมากๆเพราะคุณคือความสุขที่ปลายทางแห่งจักรวาลส่งมาให้ของเขานะคะคุณคือพลังงาน The World The World เป็นอะไรที่แบบอยู่ที่ไหนใครๆก็รักอยู่ที่ไหนคุณก็มีแสงหรือหากแม้ว่าคนคุณน่ะเป็นคนประเทศเดียวกันเชื้อชาติเดียวกันกับเขานะเขาอยากบอกว่าเขาชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เจอคุณในโซเชียลเนี่ยน่ารักดูดีพรีเมียมไปหมดเลยใครต่อใครก็ชอบคุณทั้งคนต่างชาติทั้งคนชาติเดียวกันฮ่าแล้วพี่ล่ะจะชาตินี้หรือชาติหน้าพี่ก็หลงรักชื่นชมน้องเสมอนะคะป๋าโหยหวนนะคะแบบว่ายังไงก็อย่าเปลี่ยนใจไปคบรุ่นเดียวกันหรือว่าเด็กกว่านะเพราะว่าป๋าจะปวดสิบดาบเลยนะคะ มีอะไรก็จะให้อยากได้อะไรก็บอกพี่จะให้พี่จะให้แต่จะไม่ให้น้องไปไกลจากอ้อมอกพี่นะคะไปต่อกับพลังงานใบต่อไป แปดถ้วยเนี่ยถ้าคุณจะเดินออกเดินหนีจากชีวิตเขาอะเลขแปดราศีสิงห์ถ้าคุณจะเดินออกเดินหนีจากชีวิตเขาก็เจ็บปวดนะอย่าไปนะหากแม้ว่าคุณจะไปเอาเขาไปด้วยนะเขามีตังนะอย่าทิ้งเขาสิอย่าแบบคุณอาจจะเด็กแบบประมาณว่ายังมีแบบฝันยังมีความต้องการยังมีความรู้สึกที่มันแบบว่ายังอยู่ในรุ่นเดียวกันความสุขยังมีเพื่อนมีอะไรแต่เขาอยากสร้างชีวิตอยากมีครอบครัวกับคุณแล้วอะป๋าสปาใจดีคนนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตอนนี้อาจจะแบบอยากให้คุณไปดูแลหัวใจอาจจะป่วยซึมเศร้าอยู่หรือเปล่าเพราะว่ากังวลกลัวว่าคุณจะทิ้งไปถ้าคุณทิ้งเขาไปแบบนี้เขาจะทำยังไงเขาแก่แล้วนะเขาจะตะโกนเรียกคุณหรือว่าโพสต์หาคุณเขาก็อายเพื่อนสิไม่เอานะอย่าทิ้งกันนะคะนางฟ้าบอกเด็กๆของนางฟ้าว่าอย่าทิ้งป่านะป่าไม่เอานะเจ็บนะคะพลังงานน่ารักมากป่าโหยหวนนะคะ ไปต่อนะคะใบสุดท้ายค่ะ เขาอยากสารภาพอะไรกับคุณ เขาอยากบอกว่าเขารู้ว่าคุณติดขัดเรื่องเงินเรื่องงานตอนนี้ ราศีสิงห์ราศีกรกฎราศีเมษราศีมังกรนะคะ แล้วก็มีราศีมีนเขารู้ว่าคุณติดขัดเรื่องงานเรื่องเงินใช่ไหมบอกป๋าเลย เดี๋ยวป๋าจัดให้เดี๋ยวป๋าโอนให้เดี๋ยวป๋าเคลียร์ให้นะคะ มีคนเป็นห่วงเป็นใยคุณเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีสายเปย์อยู่ต่างจังหวัด อยากสารภาพว่าอยากดูแลคุณ อยาก support คุณทุกๆเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องหัวใจนะคะ คุณผู้ฟังคนคนนี้รักจริงหวังแต่งรักจริงอยากได้ อยากครอบครองคุณมากๆเลย แล้วเขาอยากบอกว่าวันไหนที่คุณผู้ฟังแบบพอแล้วอยากหยุดแล้วให้หยุดไว้ที่ใจ หยุดไว้ที่ตรงนี้ในหัวใจเขานะคะ เขาไม่อยากจะเสียคุณไปแล้ว ไม่อยากให้คุณไปเลือกคนอื่น เพราะว่าเขาเลือกคุณแล้วนะคะ happy happy ในวันอาทิตย์มีความสุขมากๆ